มาวันนี้เรามาอัปเกรดกันนะครับ ในส่วนของ Mac mini ปี 2018 น้อยเกินไป ไม่ได้ประสิทธิภาพอย่างที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งเดิมๆมาเนี่ยมันมีแค่ 4 2 ตัวอะ8จิกไม่พอหรอกมันต้องจัด 16 ไปเลย 2 ตัวเป็น 32 กันเลยไปเดี๋ยวเราไปรื้อเปลี่ยนกันเลยดีกว่า อัปเกรดกันเลย หน้าตาเมนบอร์ดเป็นแบบนี้นะครับ แรมจะอยู่ตรงนี้เขาจะมีซิงค์ครอบไว้ ตัวที่1นะจะเป็นตัว 4GB นะครับนี่ ตอน 1 ชิ้น มีใส่ได้แค่คู่เดียวนี่ ตัวที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเป็นตัว 16 คู่เลย โอเค เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเราที่เปลี่ยนตัวแรมที่เป็นของเดิม8จิกอัปเกรดเป็นตัว 16 เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยที่มาแพ็คคู่กันเลย 2 ตัวเลย 32 ทั้งคู่แล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ติดปัญหา ใช้งานแล้วไม่เพียงพอประสิทธิภาพใช้งานไม่ได้ แรมน้อย BBMac Service จัดให้ครับ เสียซ่อมพังเปลี่ยนติดไลน์เมนมา